บูลลี่เนี่ยคำนี้ไม่อยากพูดเลยนะไม่อยากรายงานด้วยนะแต่ว่ามันเกิดแล้วนะมันเกิดไปกระทบคนกลุ่มไหนด้วยคน Gen X กับ Baby Boomer สหราชอาณาจักรบอกเลยครับว่าหนังโฆษณาขณะนี้กำลังบูลลี่คนสูงอายุคนสูงวัยคนแก่มากๆทำให้คนรุ่นใหม่มีมุมมองลบๆกับคนสูงอายุนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน
บูลลี่เนี่ยคำนี้ไม่อยากพูดเลยนะไม่อยากรายงานด้วยนะแต่ว่ามันเกิดแล้วนะมันเกิดไปกระทบคนกลุ่มไหนด้วยคน Gen X กับ Baby Boomer สหราชอาณาจักรบอกเลยครับว่าหนังโฆษณาขณะนี้กำลังบูลลี่คนสูงอายุคนสูงวัยคนแก่มากๆทำให้คนรุ่นใหม่มีมุมมองลบๆกับคนสูงอายุนะครับ สำนักงานกำกับมาตรฐานการโฆษณานะฮะ The Advertising Standard Authority นะครับหรือว่า ASA ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของชิ้นงานโฆษณานะฮะในสหราชอาณาจักรทั้งหมดก็มีทั้งอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์ไอร์แลนด์อะไรก็ว่าไปนะครับทำไมเป็นประเด็นเลยครับเป็นประเด็นสิครับเพราะขณะนี้เนี่ยหนังโฆษณาต่างๆที่ฉายอยู่ในทางทีวีโรงหนังก็แล้วแต่หรือผ่านมือถืออะไรก็แล้วแต่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับล้วนแล้วที่แต่จะมีการนำภาพของคนสูงอายุ แล้วก็ข้อความ แล้วก็การพูดการจาหรือแม้แต่การนำเสนอเนี่ยไปในทิศทางที่เรียกว่าบูลลี่คนแก่นะครับหรือว่าไปล้อเลียนหรือไปเกิดการดูถูกเหยียดหยามคนสูงอายุนะครับเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าหน่วยงานที่เรียกว่าสำนักกำกับมาตรฐานการโฆษณาเนี่ยเขาไปทำมอนิเตอร์นะฮะ สำรวจด้วยแล้วก็มีสัมภาษณ์ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มคนที่อยู่ในโครงการนี้ว่าหลังจากที่เห็นภาพยนตร์โฆษณาพวกนี้ที่มักจะมีภาพของคนแก่คนสูงอายุเสร็จแล้วก็มาแต่งตัวเป็นแบบดูวัยรุ่น หรือว่าใช้มือถือหรือสุดท้ายมันจะมีคำคมหรือว่าเป็นคำที่เรียกว่าเป็น motto ของหนังโฆษณาเนี่ยออกมาในลักษณะเหมือนกับว่า คนสูงวัยไม่มีประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะคือมันกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่โตมากในสหราชอาณาจักรนะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะงานโฆษณาพวกนี้เนี่ยนะครับกำลังทำให้เกิดการสื่อสารในทางลบให้กับกลุ่มผู้สูงวัย แล้วก็ทำให้คนรุ่นปัจจุบันซึ่งเขาก็จะหมายถึงทั้ง Gen Z ก็ดี Gen Y ก็ดีเนี่ยนะครับมีความเข้าใจในทางลบและผิดๆต่อศักยภาพของคนสูงอายุ อันนี้เริ่มเรื่องใหญ่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ภาพที่มันอยู่ในโฆษณาเนี่ยก็มันจะสื่อสารไปว่าคนสูงอายุเนี่ยกลายเป็นส่วนใหญ่แล้วอารมณ์ไม่ดีนะครับอารมณ์หงุดหงิดง่าย หรือเข้าข่ายมนุษย์ป้ามนุษย์ป้ามนุษย์ลุงยกเข่งคือเหมารวมหมดเลยนะครับไม่มีใครแบบไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะและในที่สุดกลายเป็นว่าคนสูงอายุเนี่ยถูกโดดเดี่ยวจากสังคมโอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ASA เขาเปิดข้อมูลอย่างนี้ครับว่าเขาไปทำสำรวจทุกเพศทุกวัยใน 4,000 คนเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเกิน 33% เกิน 33% มองว่าพอคนพ้นวัยเกษียณ 55 ปีปั๊บถือว่าสูงอายุคนกลุ่มนี้ถูกไหมฮะถูกเหมารวมไปในทางลบเลยครับว่ามีพฤติกรรมไม่ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวถ่วง แล้วก็ตกยุคแล้วก็หมดยุคเนี่ยเกิน 30% ก็เชื่ออย่างนี้นะฮะและนอกจากนี้ครับ เกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มตัวอย่างนะฮะเขาบอกว่าภาพของผู้สูงอายุที่อยู่ในหนังโฆษณาเนี่ยนะฮะและมีหลายเรื่องเลยนะที่สื่อเห็นว่าคนสูงอายุนั้นใช้งานเทคโนโลยีไม่เป็น อันนี้เข้าข่ายบูลลี่นะฮะคือบางทีคนอาจจะใช้เป็นอยู่ก็ได้นี่นะครับแต่ว่าเข้าข่ายบูลลี่เนี่ยนะแล้วนอกจากนี้นะกว่า 20% ในผลสำรวจเนี่ยเชื่อว่าการนำเสนองานโฆษณาเรื่องของความแก่ความสูงวัยเนี่ยนะครับ เรื่องพวกนี้ควรจะกำจัดออกไปหมดเลยควรจะไม่มีการมานำเสนอในงานโฆษณาแต่อย่างใดเพราะถือว่ามันเป็นการคือทำให้เกิดผลเชิงลบทางจิตวิทยาของคนทั่วไปที่มีต่อคนสูงอายุในสหราชอาณาจักรนะครับนอกจากนี้อีกเกือบ 50% ของคนที่ทำแบบสำรวจตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่ายิ่งไปเจอพวกหนังโฆษณาในสหราชอาณาจักรที่แบบว่ามีมุกตลก โดยมีผู้สูงอายุเป็นเป้าหมาย ในหนังนั้นๆเนี่ยเขาบอกอันนี้ก็ไม่ไหว เพราะกลายเป็นว่าเป็นการไปล้อเลียนโทษนะล้อเลียนนะฮะแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไร ไปลดความเป็นคุณค่าของคนสูงอายุลงอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับซึ่งหนังเรื่องหนึ่งที่เขายกตัวอย่างโอ้โหอันนี้แบบแค่ขนาดสั้นๆแต่มีผลกระทบแรงนะฮะเป็นหนังโฆษณาของแพลตฟอร์มที่มองหาพวกทรัพยากรบุคคลที่มีความชำนาญสูงที่เรียกว่า LinkedIn ทุกคนรู้จักดีนะครับถ้าใครที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียและเป็นพวกแบบประเภทฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือเป็นพวกนักบริหารระดับกลางขึ้นสูงเนี่ยจะรู้จัก LinkedIn นะครับ LinkedIn ทำหนังโฆษณาอันหนึ่งเนี่ยออกมาและใช้สโลแกนว่าอะไรรู้ไหมฮะ Parent don't get B2B อีกครั้งนะฮะมันมีคำ motto เนี่ยขึ้นในหนังโฆษณาของ LinkedIn นะครับโดยบอกว่า Parent don't get B2B นะฮะแปลเป็นว่าอะไรรู้ไหมฮะแปลเป็นไทยคือพ่อแม่ไม่เข้าใจเลยไอ้เรื่องธุรกิจระหว่างบริษัทกับบริษัท แค่นี้แหละครับมันกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ คุณคนดูหนังก็จะคนดูภาพยนตร์ในสหราชอาณาจักรนะฮะเขาก็จะมองว่าโอ้โหเนี่ย คือคนแก่คนสูงวัยเนี่ย ไม่ได้เข้าใจศัพท์แสงทางธุรกิจเลยแล้วก็ไม่เข้าใจเลยครับนะว่าในวงการธุรกิจเนี่ยเขามีการค้าขายทั้งแบบไหนยังไงนะครับนอกจากนี้นี่นะฮะมีแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นชื่อดังของ JD Williams เขาก็ไปนำเสนอผู้หญิงสูงวัยนะฮะแต่ว่าเอาผู้หญิงสูงวัยคนนี้ในหนังโฆษณาเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดสดใสแถมยังทันสมัยด้วยดีไซน์นะครับแล้วก็ใช้สโลแกนตบท้ายของหนังโฆษณา JD Williams ซึ่งเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนี่นะครับ Feeling more girlfriend than grandma นะครับอีกทีนะฮะ Feeling more girlfriend than grandma แปลภาษาไทยรู้ไหมครับกลายเป็นว่าผู้สูงอายุที่ใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดดีไซน์แบบล้ำสมัยนี่นะฮะ เขากำลังบอกว่ารู้สึกเหมือนแฟนสาวมากกว่าเป็นคุณย่า คนดูอ่ะ คือคนดูก็จะมองอย่างนี้ก็โอ้โหคุณป้าใส่เข้าไปได้ยังไงนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยมองดูแล้วนะเป็นแฟนสาวมากกว่าจะเป็นคุณย่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะคือตอนนี้หนังโฆษณาในสหราชอาณาจักรกลายเป็นประเด็นอย่างนี้ขึ้นมาอย่างมากมายเลยนะครับซึ่งในเมืองไทยจริงๆเราก็เคยเห็นหนังโฆษณาที่มีผู้สูงอายุอยู่หลายท่านเหมือนกันนะฮะแต่ว่าบ้านเราไม่มีทัศนคติแบบนั้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นะผู้สูงอายุในสหราชอาณาจักรก็คงจะต้องเจอกระแสนี้อย่างมากเหมือนกันแต่ว่าก็มีการออกมาเห็นไหมไม่เห็นด้วยแล้วก็อยากให้มีการปรับปรุงเนื้อหาสาระของหนังโฆษณาที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุที่เอามาเป็นพรีเซนเตอร์หรือตัวเดินเรื่องให้เกิดความเข้าใจในทางที่ถูกต้องและทัศนคติที่ดีต่อไปนะครับ